สนับสนุนรายการโดยกระเป๋าForjune กระเป๋าสายมูกึ่งแฟชั่น พระสมิง ตอน ผจญป่าอาถรรพ์ เสนอเป็นตอนจบ ป่าแห่งนี้ช่างมืดมิด ถึงแม้จะเป็นตอนกลางวัน เมื่อสองพระธุดงค์หลงเข้ามาในป่าแห่งนี้แล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะเดินต่อไปทางไหน เพราะตอนนี้ไม่สามารถรู้ทิศทางได้เลย มองไม่เห็นแสงอาทิตย์ แล้วก็มองไม่เห็นแม้แต่พระอาทิตย์ด้วย เมื่อบรรยากาศน่าอึดอัดเช่นนี้ สองพระธุดงค์ก็ไม่อยากจะก้าวเดินต่อไป เพราะกลัวจะหลงไปมากกว่านี้ ภายนอกป่าแห่งนี้เมื่อสิบห้านาทีที่ผ่านมา เป็นเวลาบ่ายแก่ๆแล้ว แต่ในป่าแบบนี้น่าจะเป็นป่าอาถรรพ์ และก็ไม่รู้ว่าในป่าแห่งนี้ เวลาจะเหมือนกับป่าทางด้านนอกหรือเปล่า สองพระสงฆ์เห็นท่าไม่ดี จึงนำมีดในย่ามมากรีดเป็นวงกลม รอบๆกลดทั้งสอง ปักกลดให้ติดกัน พระขาวสวดคาถาเงืมงำสักพัก ก่อนจะโยนก้อนหินออกไปสี่ทิศ นี่คือการวางอาคม เพื่อไม่ให้สิ่งที่มองไม่เห็น หรือสิ่งลี้ลับ เข้ามาในเขตบริเวณแห่งนี้ได้ พระทั้งสองกำลังจะเข้าไปในกลด เพราะมืดแบบนี้ การทำสมาธิคือสิ่งที่ดีที่สุด แต่แล้วเสียงปีกดังผึบผับผึบผับ ก็ดังเข้ามาไกลเรื่อยๆ แล้วร่างที่พอมองเห็นในความมืด ก็ปรากฏตัวขึ้น เป็นชายแก่ที่มีปีกทั้งสองข้างเป็นกระด้ง เขี้ยวที่แยกออกมานั้นยังพอมองเห็น เหมือนกับเขี้ยวของยักษ์ในตำนานเลย ที่มองเห็นเพราะยังไม่มืดสนิทนัก ความมืดนั้นมากกว่าสุริยุปราคา แต่ไม่มืดเท่าเวลากลางคืน ยังมืดแบบก้ำกึ่ง กระหังตนนั้น ดวงตาสีแดงก่ำได้บินเข้ามาหาสองพระสงฆ์ไม่เร็วมากนัก แต่ก็ต้องกระเด็นออกไป เมื่อมาถึงเขตอาคมนั้น ร่างกระหังกระเด็นไปไกล เมื่อมันทำอะไรสองพระธุดงค์ไม่ได้ กระหังจึงบินโฉบไปมารอบๆเขตอาคมนั้น โยมกลับไปเสียเถิด อย่าได้มาสร้างเวรสร้างกรรมกับพระสงฆ์เลย อาตมามาดี ไม่ได้มาทำร้ายสิ่งใดในป่านี้ เสียงพระขาว กระหังตนนั้นเหมือนไม่ยอมลามือง่ายๆ ยังคงบินวนและเหมือนหาช่องว่างที่จะเข้ามา เมื่อมันบินวนอยู่นาน และไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ จึงบินหนีไป สองพระธุดงค์ได้นั่งวิปัสสนากรรมฐานภายในกลดอยู่นาน จนเมื่อพระขาวลืมตาขึ้น ความมืดก็กลายเป็นความมืดมิด และมืดจนมองไม่เห็นสิ่งใด มองไม่เห็นแม้กระทั่งมือของตน เมื่อเป็นเช่นนั้น สองพระสงฆ์จึงทำวัดเย็น และเตรียมพักผ่อน ในขณะที่พระทั้งสองรูปกำลังทำวัดเย็นอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงเหมือนช้างป่ากำลังวิ่งมาทางกลดที่ปักอยู่ ในป่าอาถรรพ์เช่นนี้ ไม่น่าจะเป็นช้างธรรมดาแน่ พระทั้งสองรูป พระขาวและพระชาย ได้สวดมนต์ทำวัดเย็นกันต่อ และไม่พยายามหวั่นไหวกับเสียงฝีเท้านั้น และถึงแม้จะเป็นช้างจริงๆก็ตาม ทั้งสองรูปรู้ดีว่า ไม่อาจจะออกไปจากบริเวณที่วางอาคมไว้ได้ เสียงฝีเท้าดังเข้ามาไกล เสียงนั้นเป็นเสียงของช้างหลายเชือก น่าจะเป็นโขลงใหญ่เลยทีเดียว แต่แล้วฝีเท้านั้นก็ไม่สามารถเข้ามาในบริเวณที่วางอาคมได้ สองพระสงฆ์จึงอุ่นใจในระดับหนึ่ง ก่อนที่จะสวดมนต์ทำวัดเย็นกันต่อจนจบ เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ หากจะพักผ่อน คงนอนไม่หลับแน่ จึงต้องผลัดเปลี่ยนเวรเฝ้ายาม และครั้นจะหาฟืนมาก่อกองไฟก็ทำไม่ได้ เพราะมืดมิดจนมองไม่เห็นมือของตัวเองนั่นเอง พระขาวได้พักผ่อนไปแล้ว พระชายทำหน้าที่นั่งเฝ้า และคอยสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว เสียงหัวเราะทั้งหญิงและชาย ได้ส่งเสียงหัวเราะไปทั่วบริเวณรอบๆนอกเขตอาคม และมีเสียงของผู้หญิงดังขึ้นว่า พวกท่านทั้งสอง จะต้องเป็นผีเฝ้าป่าแห่งนี้แทนพวกเรา อะไรกัน ในป่าอาถรรพ์เช่นนี้ ยังจะต้องมีตัวตายตัวแทนอีกหรือ นี่คือความคิดของพระชาย เสียงหัวเราะหลายๆเสียงยังคงดังอยู่บริเวณรอบๆ และทันใดนั้นก็มีเสียงของพระขาวที่ดังขึ้นจากบริเวณนอกเขตอาคม พระชาย ช่วยด้วย ช่วยเราด้วย พระชายตกใจด้วยความมืดดำของป่า พระชายมองไม่เห็นสิ่งใดเลย แต่ในป่าห้ามเรียกชื่อกัน แต่พระชายก็สับสนว่า ตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามาในเขตป่าแห่งนี้ พระขาวยังไม่ได้เอ่ยเรียกชื่อพระชายเลย หากสิ่งนั้นมันไม่ใช่พระขาว จะเอ่ยเรียกชื่อตนได้อย่างไร แต่พระขาวออกไปทำอะไรด้านนอกเขตอาคมนั้น ก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ ทันใดนั้น พระชายจึงตัดสินใจ ค่อยๆคลำและคลานออกมาจากกลด ท่าน โปรดหยุดเถิด เสียงพระขาวซึ่งอยู่ในกลดได้พยายามห้ามปรามพระชายโดยการไม่เรียกชื่อ พระชายโล่งใจที่รู้ว่าพระขาวยังอยู่ในกลด และยังปลอดภัยดี พร้อมค่อยๆคลานเข้ากลดไปตามเดิม แต่เสียงจากทางด้านนอกก็พยายามเรียกให้ช่วย โดยแปลงเสียงเป็นพระขาวบ้าง เสียงของพระชายบ้าง เพื่อหลอกล่อให้พระรูปใดรูปหนึ่งหลงกล เมื่อภายนอกเขตอาคมเริ่มรับรู้แล้วว่า พระธุดงค์ทั้งสองไม่หลงกลอย่างแน่นอน จึงได้หายไป บรรยากาศกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง พระธุดงค์ทั้งสองรูปแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย จนเวลาประมาณตีสี่ ป่าแห่งนี้ไม่มีเสียงไก่ขัน แต่พระทั้งสองรับรู้ได้เพราะความเคยชิน จึงทำวัดเช้า ระหว่างที่ทำวัดเช้า เสียงสวดมนต์ก็ได้แผ่กว้างออกไปเป็นบริเวณกว้าง เพราะจากความเงียบที่ปราศจากเสียงสัตว์ป่าและแมลงทุกชนิด เสียงจึงดังไปไกล ระหว่างนั้นก็มีเสียงฝีเท้าของคนและสัตว์มากมายที่วนเวียนอยู่บริเวณรอบๆเขตอาคม พระทั้งสองรู้สึกเย็น คาดว่าพวกเขาคงมารับส่วนบุญ จึงแผ่เมตตาไปให้ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย
กันและกันเลย
อัพยาปัชชาโหน
พยาปัชชา
จงเป็นสุขเป็นสุข
จงเป็นสุขเป็นสุข
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อนีคาโหนตุ
อนีคา
จงเป็นสุขเป็นสุข
จงเป็นสุขเป็นสุข
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานังปาริหรันตุ
ริหรันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัย
ทั้งสิ้น
สิ้นเถิด
เมื่อแผ่เมตตาจบ เสียงที่อยู่ภายนอกก็เงียบและหายไป ไม่นาน แสงสีเหลืองทองก็ค่อยๆปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรกในป่าแห่งนี้ พระขาวและพระชายมองเห็นต้นไม้ในป่า เมื่อมีแสงอาทิตย์ก็เหมือนป่าปกติทั่วไปนั่นเอง เช้านี้คงไม่มีอะไรจะฉัน ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของพระธุดงค์ที่จะมีอดมีอิ่มบ้าง ก็เป็นธรรมดา เพราะในป่าไม่ได้มีหมู่บ้านไม่ได้มีผู้คน และยิ่งอยู่ในป่าอาถรรพ์เช่นนี้ ก็ยิ่งไม่มีแน่นอน พระธุดงค์ทั้งสองจึงถอดกลดและเดินทางต่อ เผื่อโชคดีอาจจะเจอผลไม้ป่าให้ฉัน ทั้งสองรูปเดินไปได้ไม่นาน แสงแดดที่กระทบผิวหนังยังไม่ทันร้อน พระภิกษุทั้งสองก็เจอกับหญิงสาวชาวป่าสองนาง แต่งกายแบบชาวบ้านป่า แต่เสื้อผ้านั้นดูใหม่เอี่ยมยิ่งนัก ได้มานั่งรอใส่บาตรอยู่ข้างหน้า นิมนต์ค่ะท่าน สองสาวนำผลไม้มาใส่บาตร เมื่อใส่บาตรเสร็จ พระธุดงค์ทั้งสองก็เดินจากไป โดยไม่กล้าหันกลับไปมองหญิงสาวทั้งสอง ถึงแม้ว่าจะสงสัยมากเพียงใดก็ตาม ว่าในเขตป่าอาถรรพ์แห่งนี้ มีหญิงสาวที่ใส่เสื้อผ้าใหม่ขนาดนี้ได้ยังไง เมื่อเดินมาไกลมากแล้ว สองพระธุดงค์รู้สึกกระหายน้ำยิ่งนัก จึงนั่งพักและฉันผลไม้ป่านั้น ซึ่งเป็นผลไม้ป่าที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่เมื่อฉันเสร็จก็อิ่มท้อง และไม่มีอาการกระหายน้ำอีก ช่างเป็นเรื่องที่น่าแปลก และน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก เมื่อมีแรง ทั้งสองรูปจึงเดินทางต่อ เมื่อเดินมาสักพักใหญ่ ก็เจอกับถ้ำแห่งหนึ่งกลางป่า แต่ทั้งสองรูปยังไม่แน่ใจว่าเดินพ้นจากเขตป่าอาถรรพ์แล้วหรือยัง เมื่อเดินมาไกลมากแล้ว ก็รู้สึกกระหายน้ำขึ้นมาอีกครั้ง ไม่มีแม่น้ำเลยที่เดินผ่านมา ทั้งสองรูปจึงตัดสินใจเดินเข้าไปในถ้ำ เผื่อว่าจะมีแหล่งน้ำในถ้ำ มองจากภายนอกเหมือนเป็นถ้ำเล็กๆ แต่เมื่อเดินเข้าไปแล้ว ภายในถ้ำนั้นกว้างขวางยิ่งนัก อากาศข้างในก็เย็นสบาย พระทั้งสองรูปเดินมานานมากแล้ว แต่ยังไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลย หูก็ยังได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ภายในถ้ำ เสียงนั้นเหมือนดังอยู่ไม่ไกลมาก จึงเร่งฝีเท้าเพื่อที่จะให้ถึงแหล่งน้ำนั้นโดยเร็ว เมื่อเดินมาอีกครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ ก็ไม่เจอแหล่งน้ำสักที อาการที่กระหายน้ำของพระสงฆ์ทั้งสอง ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น มีอาการกระหายน้ำเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่หากจะเดินทางไกล ก็จำเป็นที่จะต้องดื่มน้ำให้อิ่ม และจะต้องกักตุนน้ำไว้เพื่อฉันในระหว่างทาง เสียงน้ำไหลยังคงดังอยู่ไม่ไกลนัก แต่เมื่อเดินไปอีกเกือบครึ่งชั่วโมงก็ไม่เจอแหล่งน้ำในถ้ำเสียที แถมไม่มีอาการเหนื่อยล้าเลย อาจเป็นเพราะถ้ำแห่งนี้อากาศกำลังดี แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกยิ่งนักสำหรับพระสงฆ์ทั้งสอง เพราะเดินเข้ามาในถ้ำแห่งนี้ก็หลายชั่วโมงแล้ว แต่อากาศภายในถ้ำที่ลึกมากๆเช่นนี้ กลับเป็นปกติ ถ้าเป็นถ้ำอื่นคงไม่มีอากาศที่จะหายใจแล้ว แต่ในถ้ำแห่งนี้มีอากาศที่บริสุทธิ์มากๆ และมีอยู่ตลอดระยะทางในถ้ำ จนพระทั้งสองรูปไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลย อาการกระหายน้ำก็ยังคงเดิม แต่เสียงน้ำก็ยังคงดังอยู่ไม่ไกลเช่นเคย เดินเท่าไรก็ไม่ถึงแหล่งน้ำในถ้ำสักที และถ้ำแห่งนี้ก็น่าแปลกยิ่งนัก ทำไมเดินมา สามสี่ ชั่วโมงแล้ว แสดงว่าถ้ำแห่งนี้กว้างใหญ่และยาวยิ่งนัก สองพระธุดงค์ที่เดินเร็วเหนือมนุษย์ ได้เดินผ่านมาแล้ว สามสี่ ชั่วโมง ระยะทางน่าจะเกือบเกือบสี่สิบกิโลเมตรแล้ว หากเป็นคนธรรมดาทั่วไป เดินไม่น่าจะเกินสิบกิโลเมตร ซึ่งถ้ำที่ยาวขนาดนี้ สองพระสงฆ์ย่อมไม่เคยพบเจอมาก่อน มันช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ยิ่งเดินก็ยิ่งเพลิดเพลิน ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เสียงน้ำก็ยังคงไหลอยู่ตลอด แต่เดินไม่ถึงสักที เดินมาอีกเกือบหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณ เสียงน้ำก็เงียบหายไป พระขาวและพระชายได้หยุดเดิน และสำรวจบริเวณรอบๆ เพื่อจะมีตาน้ำเล็กๆอยู่ในถ้ำ เพราะตลอดระยะทางที่เดินมานั้น มีเสียงน้ำดังอยู่ตลอด จึงสงสัยยิ่งนัก เมื่อเดินสำรวจอยู่ไม่นาน พระขาวก็เห็นช่องเล็กๆขนาดเท่าคนลอดได้ จึงมองดูช่องเล็กๆนั้น ก็มองเห็นต้นไม้และแสงอาทิตย์ พระชาย ตรงนี้มีทางออกด้วย เมื่อพระชายและพระขาวเห็นทางออก จึงตัดสินใจลอดออกช่องนั้นไป เพราะถ้าหากเดินต่อไปก็ไม่รู้ว่าถ้ำแห่งนี้จะไปสิ้นสุดตรงไหน และเดินอีกนานแค่ไหน พระสองรูปลอดออกมาได้ ก็เห็นเป็นเส้นทางที่คุ้นตา ใช่แล้ว นี่คือเส้นทางเข้าหมู่บ้าน และทางเดินผ่านที่จะไปวัดนั่นเอง เป็นเส้นทางที่พระขาวและพระชายได้จากไปเป็นเวลาเก้าเดือนและเก้าวัน เมื่อทั้งสองรูปหันมองถ้ำที่เพิ่งลอดผ่านออกมาได้ ก็ไม่พบกับสิ่งใดแล้ว ทั้งสองรูปขนลุกชูชัน ถ้ำแห่งนี้ได้นำพาพระทั้งสองกลับมาสู่วัดนั่นเอง ทั้งสองรูปจึงรีบเดินทางผ่านหมู่บ้าน และเดินเข้าวัดพร้อมกราบหลวงตาที่จากมานานหลายเดือนแล้วนั่นเอง